สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุมทุกคนจ้ะพี่น้องจ้ามาพ้อกันกับหนูแหม่มร้อยล้านวิวจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาอยู่หลังบ้านป้าอ้อยพี่น้อง มีแนวกินซื้อมาหวังเที่ยงพี่น้อง เหลือลูกชิ้นอยู่ไม้เดียวกับน้ำก้นๆแก้วพี่น้อง อู้ข้างหลังพุ่นก็จักหมาผู้ใดพี่น้องเอ้ยแล่นเต็มกากปากอยู่พุ่นหมาแหมทั้งหมาดำหมาขาว แล่นเต็มอยู่พุ่นน่ะ จักหมาผู้ใดเอามาปล่อยไว้สวนยางพี่น้องเอ้ย อันบ้านข้อยนี่มีแต่คนเอาหมามาปล่อยเนาะ สองสามปีนี่ มีแต่คนเอาหมามาปล่อยไว้ข้างบ้านข้อยพี่น้อง จักมันเป็นอิหยังบ้านข้อยก็บ่ได้แม่นว่าสิเป็นคนมักเลี้ยงหมาปานนั้นเดะ ก็ยังมีคนเอามาปล่อยอยู่ โอ้ยหนอ พู้นน่ะ แล่นเต็มอยู่พู้น หมาดำหมาขาวแล่นซะแซวอยู่ อันนี้แนวกินเหลือหว่างเที่ยงพี่น้องเอ้ย บ่ได้หยังดอก ลูกชิ้นก็เหลืออยู่ไม้เดียวเจเดอยู่นี่ซื้อมาสี่ห้าไม้ได้กินอยู่ไม้เดียว น้ำก็เหลืออยู่ก้นก้นแก้วพี่น้อง อืม เหลือแต่น้ำ เอ้ย เหลือแต่ไข่มุกละมั้งน้ำกินเบิดแล้ว ยังหลามานี่เร็ว เหลือแต่ไข่มุกตัวนี้ กินบ่ หือ กินบ่หลานน้อย อ้าวกินไข่มุกเอ้า เห็นหมาบ่พู้นหมาอยู่พู้นน่ะ หมาน้อยเต็มเลยหมาน้อย อืม ฮ้อนแดดร้อนร้อนพี่น้องมื้อนี้ ลูกชิ้น โอ้ยเป่าเฮ็ดหยังล่ะกินติล่ะเป่าเฮ็ดหยัง หือ อืม
โอ้ยกินน้ำกระต่าย
อืม มันกินลูกชิ้นหลังบ้านพี่น้อง
อือหือ
อืม แซ่บบ่ โอ้ยน้ำมันเบิดแล้วไปเอาช้อนมาตักติล่ะไข่มุกอะ หือ เราฟังมาฟัง เป่าเฮ็ดหยัง แนวกินได้ไปเล่นเฮ็ดหยังล่ะเอ้า นี่ เอากินลูกชิ้นหลังบ้าน หยังล่ะ